โฉมแบบ LCI แล้วเป็นระบบ eDrive นะคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยในยีนดีตวล่างดีแล้วก็สมรรถนะการขับขี่โอ้ยไหนนะตัวภายในห้องเป็นสีน้ำตาลกาแฟตกแต่งแบบสีเดนแบบนี้โปร่งก oh. ว้างสะอาดสะอา้านสรุปไปเลยนะคะพี่ตั้งขาคันนี้เรืยกมาเอาค่ะ คนคพนรถวันนี้อยู่กับตำนันดิ้ครับวันนี้อยู่กับ b m เเลย b ีเ็เยูซีรีส์3นะคะเป็น 330e ามศน n h y b r บ d ินดนะพี่ตั้มโฉม F30 เป็น l u x u r วรด้วยปี2 0 1 6นสนนะครับซึ่งถ่าตัวนะครับผม2 5 5 9้านบาทความพิเศษของวันนี้พี่ตั้มคันนี้วิ่งไม่เยอะด้วยคือมันจะเป็นโฉมแบบ LCI แล้วกระจังหน้าเนี่ยก็เลยได้สีสวยแบบนี้ไฟหน้าจะได้เป็น e ีเต็มระบมีเบิลนะเอก็ดีเต็มรน้า่ะไดหมี่อยว ใสใสหูเสียงใสใสเลยเม่ไม่ค้านติ๊กเกอร์อยู่แผ่นกันความร้อนอยู่นะป่ะเรามาดูฝาไม่ขยับเลยลอยไปเรื่อยๆลอยไปเรื่อยๆสวยงามรอยมาร์กยังอยู่เลยเห็นไหมอันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน4สูบ2.0ลิตรนั่นเองนะพวกคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าซึ่งเป็นระบบชาร์จไฟได้เป็นปลั๊กอินนะคะซึ่งสามารถชาร์จไฟได้2แบบพี่ตั้มค่ะครับผมถ้าใช้ปลั๊กไฟบ้านธรรมดาคือประมาณ3ชั่วโมงกว่ากแต่ถ้าใช้กล่อง B W I Wall Box นะคะจะประมาณ2ชั่วโมงเองแม็กมาพร้อมแม็กสิบแปดนะครับยังปีสองพัน ด้วยนะคะเรามาดูภายใน<อ><ต>ครับราคา<ม>เดี๋ยวเจอราคาสุดเบาอีกพี่โอ้โหสวยงามโครงสร้างนะคะเรามีรับประกันนะคะไม่มีชนหักพิษคนำน้ำแน่นอนเจอเราสองคน หมือนเจอคนสวยอ่ามาคุณพด้าลไยสวยงามครับผมดัต์บอกนะคะเป็นระบบ e drive นะคะก็คืออิเล็กทรอนิกส์นั่นเองสำหรับการชาร์จไฟเนาะไฟท้ายค่ะ bmw led แบบไลท์ไกด d i n งเนาะหรือเป็นแบบทูบนั่นเองเนาะก็มีเซนเซอร์ให้นะคะทั้งหมด4จุดไฟเลอหลังก็จะได้เป็นสีคมเนียมด้วยด้วยความหรูหรนะคะเป็นท่อคู่แต่ออกด้านซ้ายข้างเดียวเป็นท่อจริงนะคะส่วนด้านหลังสวยงามพึ่งเข้ามาเลยครับถงพยาบาลยังอยู่ครบนะครับตาคุงตะข่ายอยู่ครบด้านนู้นค่ะพิเศษจะมีตัวให้ต่อปลั๊กไฟตรง ชาร์ตไฟอายไร้ซั่มชาร์ตไฟบ้านหรือว่าเป็นไฟ12โวลต์นะคะโอเคห้องสัมภาระก็กว้างขวางกำลังดีนะคะถังน้ำมันก็จะบรรจุได้ถึง4 1ลิตรนะคะท่านผู้ชมก็เป็นเสาอากาศแบบคลิปฉลาบฉลับมันเดิมมัดึงเลยครับสวยงามเดี๋ยวลองนั่งหน่อยได้อยู่แล้ว่โอ้หเหลื่อนะนั่งสบายๆเลยเลื่คนฟ้าซีเนาะมีแอร์หลังจ้ะนะมีที่ชาร์จมันข้างนะครับผมแล้วก็มีม่านหลังด้วยนะคะแผ่นเพดหน้าอยู่ด้านนี้เลยดูรถต้องดูทุกครั้งนะครับเนี่ยเห็นไหมต้องดูแต่มีครบหมมดดดดนนนะะคครรรรับบผสติ๊กกเเอออ์ไยยูู่ีี๋ว้้า งเเหมมือนดิการเข้าประตูใช้ด้วยระบบคอม포ดแอคเซสนะคะของบีเอ็เขาเรียกระบบคอมโฟดแอคเซสนะคะค,คือแตะที่ตรง3ามขีดนี้นะคะครถก็จะล็อกนะคะทั้ง4บานแล้วเวลาเปิดนะคะแค่เอามือสอดเข้าไปพี่ตั้มลองค่ะกด <Okay. S 1> ล็อกเลยอ่ะนะกดล็อกได้ยินเสียงล็อกนะคะพี่ตั้มพี่ตั้งลองดึงก่อนดึงไม่ออกครับล้องหนูใหญ่ใจเย็นพี่เอาเข้าไปได่แล้วค่ะเอามือเข้าไปค่ะแล้วก็นะคะพี่ตั้มขาเดี๋ยวพ่อหนูปลดล็อกไปแล้วนะคะเวลาเราต้องการเปิดกระจกทั้ง4บานพร้อมกันนะคะเราล็อกรถก่อนพี่ตั้ม ผมต้องการนะคะปลดล็อกกดค้างไว้เลยค่ะเดี๋ยวกขจะลงทั้งสี่บานนะคะตอนนี้สาวก็ปงหน้าเปิดอยู่อ่ะบางทีเราต้องการระบายอากาศก่อนนะคะจริงๆมันปลดล็อกค้างไว้ลงได้นะมันจะลงจนสุดแล้วก็เวลาเราจะปิดนะคะก็กดล็อกตรงตัวย B M ค่ะกดค้างไว้เดี๋ยวเขาจะปิดขึ้นไปทั้งสี่บานเลยไม่ต้องไปเสียเวลาเปิดประตูสตาร์ทก็คือก่อนขึ้นรถนะสบายก่อนความร้อนเพราะเราจอดบางทีจอดแดดร้อนๆก็คือรีโมทตัวนี้เองนะคะเปิดจากรีโมทเลยนะคะไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ <Okay. S 2> <PM S 1> ยังไม่หมดเลยใช่ยังมหมดงความปลอดภัยทั้งออปชั่นทั้งการใช้งานนะคะเดี๋ยวไปดูสมรรถนะการขับขี่กันค่ะตอนนี้ก็มาขึ้นมาอยู่กับ 3.0E นะครับผมใช่ค่ะมาปี2016จ2017นะครับมาวิ่งเพียง90,000นะครับผมอันนี้จริงๆอ่ะวิ่งทำความเร็วได้เยอะนะพี่นะครับผม เล่นแซงดีใจอยู่เนาะความนุ่มมันนิ่มอยู่แล้วล่ะ B M W นะอันนี้ไม่กระโดดไม่โยนเลย <BMW. S 1> ตรงล่างดีแล้วก็สมกกรรถนะการขับขี่นะคะมันดีตรงที่มีโหมด e drive นะคะออโต้ Auto, e drive ซึ่งตั้งไว้เป็นค่า default mode นะคะ,ะ,คะก็วิ่งด้วยความเร็วเนี่ยไม่เกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนโหมด max e drive นะคะตัวน,นั้นน่าจะวิ่งได้ความเร็วถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะพี่สามารถวิ่งได้เร็วเหมือนน้ำมันเลยพี่ฮะประมาศใจจริงๆแต่มันวิ่งได้แค่40กิโลเมตรนะเวลาเราใช้โหมดใดๆก็จะมีการแสดงขึ้้้้นนนนนมาาาาที่หหจจออขด8.8ิว พี่ตาเป็นฟลต์สกรีนแบบนี้เลยนะคะแต่เดิมมันจะเป็นแบบเข็มไม่เข็มไม่แล้วก็จะมีตัวของดิจิตอลด้านล่างด้วยพวงมาลัยก็เป็นเอกลักษณ์ของ BM อยู่แล้วนะครับจะเป็นพวงมาลัยคล้ายๆเหมือน X1 เลยไฟฟ้าด้วยค่ะพวงมาลัยไฟฟ้าเซอร์โวโทนิกนะคะก็จะช่วยเรื่องการขับขี่เหมือนแบบพวงมาลัยเพลว์เพื่อง่ายแต่ว่ามันเป็นไฟฟ้าแล้วไงมันเบาะหนังทั้งคู่ปรับไฟฟ้าอยู่แล้วค่ะทั้งคู่เลยฝั่งคนขับก็จะได้มีเมมโมรีซีฟสองตำแหน่งนะคะสวยมากค่ะเกียร์ก็ันขึ้นเยอะมากกีอาด้วยนะะคอทัชคอนโทรรลลเอ์นะของ BM นี่แหละ ก็จะเอาไว้ทัชกีหรือว่าเป็นหมุนนะคะดูโหมดต,ต่างๆเนาะนี่ค่ะดูแมป,ปได้นะคะตัวส่วนของเครื่องเสียงค่ะก็จะเป็นเครื่องเสียงชุดแบบไฮไฟด้วยนะเสียงดีจริงๆแล้วเสียงดีตรงนี้มีปุ่มช็อตคัทให้อีกแปดปุ่มนะคะเป็น BM ที่ดูหรูหราแล้วก็ไม่ได้ดูแบบมีอายุไม่ได้สูงอายุเอาไว้รุ่นขับได้พี่จริงๆไวล้ล้วสามสิบกว่าปก็ขับไปละสามสิบต้นๆอะไรเงี้ยไปแล้วที่บอกว่ามันวาววาวจริงจริงเงี้ยอย่างที่บอกครับราคาจับต้องได้คือแปดแสนสองหมื่นเก้าพันบาทตรงกลางก็จะมี ตัดแต่งประสรีเบรแบบนี้ให้ความโปรว่างสะอาดสะอ้านเรียบหรูดูแพงดูดีเลยสรุปไปเลยนะคะพี่ตั้มขาคันนี้เลือกเอาค่ะ bmw 3 3 0 E ามศู In h e b u x u r เครื่องยนต์2.0 f 3 0นะคะ luxury ปีสองพันสิบหกจุดนสิบเนะครับซึ่งราคาค่าตัวนะครับออกห้างนะครับ2 5นห0 0 0บนห้าหมื่นเกบาทวันนี้วิสาหกต้ค้าขายเพียงเพียงแปดแสนสองห่นเก้าพับาทราคานี้หนูบอกก่อนนะปีที่แล้ว f สามสบคันนี้นะครับมาให้เร็วนะคะเพราะว่ารถที่เรารีวิวทุกคันอยู่ไม่นานแน่ไปดูได้แล้วทุกคันออกมาปุ๊บรีวิวปั๊บนะครับแล้วนี่สภาพเดิมๆด้วยพี่ตั้งคาะหนูบอกให้ปีที่แล้วราคามันอยู่ที่ร้านสองอยู่เลยจ้ะ เดี๋ยวมาราคาลดลงมาราคาที่จับต้องได้ด้วยนะครับผมสี่แสนรีบเอาค่ะนะคะที่สาคัญนะูกค้าปรีปอย่าลืมนะโชว์สลิปวันที่มาทําสัญญาด้วยนะท่านจะได้น้ามันเต็มถังกลับไปด้วยนะและทีมคาาลูกค้าที่เป็นอาชีพทุกอาชีพเลยดีกว่าแต่ถ้าลูกค้าที่มีเครดิตไม่ว่าจะผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับเกิน12รอบบินแล้วถือบัตรประชาชนมาหาตั้มเลยนะครับมาเช็กสิทธิ์เลยว่าตัวเองได้สิทธิ์ไหมซึ่งถ้าได้สิทธิ์ท่านชอบรถท่านขับรถกลับบ้านเลยไม่ต้องตวนอะไรเยอะแ นะครับผมแต่เนเป็นดีๆแบบนี้ที่วิจารณ์ Auto ใช่ถ้าสนใจน่าติดต่อเข้ามาที่เราเลยนะคะเบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งสองสองหนึ่งนะคะหรือจะโทรหาตั้มโดยตรงอยากคุยกับตั้มโดยตรงได้ที่เบอร์0 9 1 1 2 0 2 3 8 4ใช่ค่ะสองศูนามค่ะและที่สำคัญไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับที่ตั้มกับนิ่งจะนำรถอะไรมาเสนอนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เรา2คนด้วยนะครับวันนี้ตาและนิ้งรายการคุณโปรดไปก่อนครับสนับสนุนโดยวิาส, Auto Car, สารออโต้คาสาขาบางหัวทออศูนย์รวมรถยนต์เพืือรถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้นรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเพราะเราคัดแต่รถสวยสภาพดีเพื่อคุณมาตรฐานที่คุณไว้วางใจมาตรฐานของวิาสานออโต้คา